มาถึงน่าจะพรุ่งนี้สายๆหรือว่าเป็นพรุ่งนี้
ตรงนั้นมันจะลบรอยข่วนรอย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ บ้านชนบทในเซอร์เบียค่ะ ต้องบอกชื่อช่องนะคะ ขนาดบอกบ่อยๆยังจะลืมชื่อช่องของตัว เองเลยนะเนี่ย
Almost the same, but inside screw.
คือนะคะ คลิปนี้อุ้มดองไว้นานมากเลยจริงๆค่ะทุกคนค่ะ เรานะคะยังอยู่ที่ไร่เชอรี่กันค่ะทุกคน
Outside screw.
วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะกลับบ้านกันเนาะ
อ๋ออันนี้ก็คือแบบฝั่งนี้โอเคโอเค
แล้วนะคะก่อนที่เราจะกลับเนี่ยเจ้าภาพนะคะ
ส่วนตัวผู้กับตัวเมีย
เจ้าภาพนะคะ ที่ชวนเรามาพักที่บ้านนั่นแหละ เขาก็บอกเออเนี่ยไปดูโรงงานกันไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโรงงานอะไรเขาทำอะไรนะคะ บ้านหลังเนี้ยเขาทำธุรกิจอะไรเหรอ เพราะว่าเคยมี
QC.
FC นะคะถามมาว่าคนไทยที่มาอยู่ที่นี่นะคะ เขามีอาชีพอะไรกันบ้าง ทำอะไรการเลี้ยงชีพนะคะนู่นนี่นั่นก็คือ FC ก็ถามมาเป็นความรู้นะคะ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของครอบครัวผู้หญิงไทยค่ะ ที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะ มาอยู่เซอร์เบีย แล้วก็มีกิจการเป็นของตัวเองค่ะ กิจการนั้นนะคะ โรงงานนั้นจะเป็นโรงงานอะไร เดี๋ยวตามไปลุ้นตามไปรับชมกันได้เลยค่ะ
QC.
ตัวเช็ค
No go, go. No go, cannot go.
ก็คือแบบเครื่อง มันจะมีแบบเครื่องเช็ค extra อีกว่ามันผ่านไหม
Go. QC.
QC ก่อน
ดูสิ
พอ QC พอโอเคปุ๊บเราก็ปล่อยให้มัน run
ปล่อย machine เนี่ยมันนั่นเออใช่โอเค
ให้ run แล้วถึงเวลาเราก็มาเช็คอีก
I see อันนี้คือคุณภาพมาตรฐานใช่ไหมคะ
ใช่ตามสเปคที่เราทำที่ลูกค้าออเดอร์มา
ลูกค้าที่ออเดอร์ ก็คือต้อง 100% ใช่ไหมคะ
และนี่ก็เป็นโรงงานของครอบครัวของพี่ตุ๊กคนของเรานะคะ โรงงานเขานะคะจะรับออเดอร์สั่งทำตามที่ลูกค้าสั่งพวกจิวเวลรี่นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีทำผลิตขายเองด้วยนะ ทำ piercing ทำต่างหู ทำกำไล ทำต่างๆค่ะ ทุกคนที่เกี่ยวกับเครื่องประดับนะคะ เขาจะรับออเดอร์นะคะ ตามที่ลูกค้าสั่ง คือทำได้เกือบหมดทุกอย่างเลยค่ะ สามีของพี่ตุ๊กนะคะ จะเป็นคนดูแลทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ ทั้งซ่อมเครื่องจักรเองดูแลนะคะ ควบคุม QC ดูพนักงานเองหมดทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็มีลูกชายคนโตนะคะ ก็จะทำเกี่ยวกับเว็บไซต์ขยายฐานลูกค้านะคะ หาลูกค้าถ่ายรูปลงเพจลงเฟซก็คือจะทำกันเองหมดเลยค่ะทุกคน ยกเว้นว่าสิ่งไหนที่ทำเองไม่ได้จริงๆ ก็คือต้องจ้างเนาะ แล้วเครื่องจักรนะคะ บางตัวบางชิ้นทุกคนค่ะ ก็นำเข้ามาจากประเทศไทยญี่ปุ่นนะคะ นำเข้ามาจากเมืองจีนก็มีนะคะ มาจากเยอรมันก็มีค่ะทุกคน แล้ว เครื่องจักรแต่ละชิ้นนะคะ ก็ราคาที่ค่อนข้างสูงมากค่ะทุกคนเป็นหลายหมื่นยูโรเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีเงินต้องทำได้นะ ไม่ใช่ค่ะทุกคน นอกจากมีเงินแล้วนะคะ ก็ต้องมีความรู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นก็คือมันผลิตไม่ได้หรอกค่ะทุกคน อย่าง ตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยค่ะทุกคน เรานะคะดูคลิปคนทำกับข้าว เขาบอกสูตรหมดเลยอะง่ายๆค่ะทุกคน ทำกะเพราไข่เจียวก็ได้อะบอก สูตรหมดเลยทำอย่างงู้นอย่างงี้แต่เราเชื่อไหมคะว่าทำออกมาเราจะได้รสชาติที่ไม่เหมือนกันกับที่เขาทำแน่นอนค่ะทุกคนดังนั้นก็ธุรกิจหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันถึงเขาบอกเคล็ดลับของเขามาแล้วก็ใช่หาว่าเราจะทำแล้วได้แล้วก็ประสบผลสำเร็จได้เหมือนเขาค่ะทุกคนดังนั้นมันต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะมันถึงจะสามารถทำสิ่งนั้นนะคะออกมาได้อย่างมีประสิทธิผลนั่นเองค่ะแล้วหากถามว่าแล้วลูกค้าส่วนมากเนี่ยมาจากไหนหรือได้รับออร์เดอร์จากไหนกันนะคะก็ส่วนมากเลยนะคะตอนนี้เขาส่งออกไปที่เมืองไทยค่ะทุกคนแล้วเขาก็กำลังหาลูกค้าเพิ่มเนาะอย่างที่อุ้มบอกไปแล้วค่ะแล้วก็คือทำกันภายในครอบครัวจ้างพนักงานก็พนักงานในหมู่บ้านค่ะทุกคนเป็นการเหมือนกระจายรายได้นะคะสู่ภูมิภาคนะคะสู่บ้านเกิดนั่นเองค่ะจริงๆมันดีมากมันดีมากๆเลยนะคะคือได้อยู่บ้านนะคะได้อยู่กับครอบครัวแล้วก็ได้จ้างพนักงาน ของเราเองในหมู่บ้านเดียวกันคือมันมีแต่ได้กับได้นะคะทุกคนค่ะก็ขอให้เจ้าภาพนะคะร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆมีออร์เดอร์มาเยอะๆนะคะจากหลายๆประเทศเลยค่ะนอกจากจะทำพวก piercing นะคะพวกต่างหูอะไรต่างๆแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เขาก็ยังเริ่มนะคะที่คิดแผนการนะคะว่าจะทำเป็นกำไลนะคะเป็นตัวตุ๊กตาน่ารักๆนะคะเป็นแหวนนะคะเขาก็มีอยู่ในเว็บไซต์ของเขาด้วยคืองานเขาจะออกแนวคล้ายๆงานของเมืองไทยนะคะลายนะคะจะคล้ายๆกับประเทศไทยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวอุ้มแปะลิงก์ให้ดูนะเผื่อใครสนใจเข้าไปรับชมนะคะก็ไปดูกันเนาะไปเยี่ยมชมกันได้ค่ะ
ร้อนแล้วมันมา
ร้อนแล้วมาแล้ว อันนี้ก็คือเป็นเอก
ทีนี้เราออกมาจากเครื่อง แล้วเราก็เอามาแยก แล้วเราก็จะเช็ค
อือฮึ
QC ก่อน
อันนี้คือชิ้นที่ไปประกอบอะไรอ่ะ
อันนี้
เออเพราะว่าไม่รู้ใช่เหมือนเราไม่รู้เหมือนกัน
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นไอ้นี่เหมือนกัน เดี๋ยวให้
ตัวขัดเหรอ
เดี๋ยวให้
อุ้ยรายละเอียดมันเยอะมากเลยอ่ะ
เขาบอก เยอะ
ใครคนธรรมดาที่ไหนจะรู้อ่ะ
งานตัวน้อย ถ้าคนที่อยู่ในวงการ piercing อ่ะเขาจะรู้
ใช่ไหม
ต่อไปเนี่ย
เออใช่ใช่เราก็ยังงงว่ามันคือมันแตกต่างกันมากเลยแล้วเขารู้ได้ไหนว่าชิ้นไหนคือชิ้นไหนไง
ด้วยความเคยชินไง
ใช่ เออแบบว่า
เหมือนทำคนที่มาแรกๆก็จะงงๆจะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราบางทีเรามาทำมาช่วยเขาทำอย่างเงี้ยเราก็ใช้เวลาเหมือนกัน เออ นั่นแหละ เหมือนแต่ก่อนที่เคยทำจากตรงนู้นมาแล้วทีนี้
อืม
เดี๋ยวไอ้ตัวพวกเนี้ยเดี๋ยวจะเอาเข้าขัดตรงนี้
อ๋อโอเค
มันจะละเอียด มันจะแบบเพิ่มความเงามากขึ้น
เงาความวาวไปอีก
ตรงนั้นมันจะลบรอยข่วนรอยขีดรอยอะไรอย่างเงี้ย
เออฮะเออฮะ
รอย
เงาแล้วนะเนี่ยคือมันเงาแล้วนะอันนี้ยังต้องไปขัดอีกใช่ไหม
ยัง เออ
อุ้ยขนาดนี้ก็ยังไม่เงาอีกเหรอนี่เงามากแล้วนะ
ไม่ถ้าคนเล่นของพวกเนี้ยเขาจะรู้เลย
เออเขาส่องเขาแบบละเอียดมาก
ใช่
จริงเหรอ
ใช่จริงจริง
อ่าจริง
อืมใช่
ออมออมออมเคยเข้าไปสัก15 วันเองวงการ
เพราะมามันตัวเล็กไงแล้วเราค่อยมาแยกทีหลังจะได้ไม่เสียเวลา
ๆเอออย่างนี้ก็คือเป็นเหล็กหรือว่าเป็นอลูมิเนียม
อันนี้เป็นงานของเขา
ของเขา
เขาเอามาไว้ไม่ถึง
ไม่ถึงนะ
ยูโรไม่ถึง
อ๋อ
ตัวเนี้ย4,000ตัวน้อยๆเนี่ย
อืมยูโรไม่ถึงจ้ะ
แต่เงินไทยถึง <laughs> แสน
เอ ออ้อมว่าแล้วเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันแพง
เพราะว่าเนี่ยแหละคือ
มันแพงมาก
เออ
อุปกรณ์มันต้องทยอยทยอยซื้อเพิ่มมา
เราถึง
แสน
เรื่อย
จะสามารถ product ได้เพิ่ม
กว่า
ๆถูก
ขึ้นใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็มาทำเองตอนเนี้ยเราก็จะมาทำเป็น
4,000 แสนกว่าเนี่ย
display ทำอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อ่า
อ่าโอเค
เพื่อใส่งานส่งให้ลูกค้าบางทีลูกค้าเขาก็ request มา
อ่า
เออ คือมันละเอียดมากอ่ะ
สกรูแยกต่างหากแล้วทีนี้เราต้องพอใส่มันจะมีที่ใส่เนี่ยเวลาใส่ต้องใช้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเขาเรียกว่า
อ่าฮะ
setting ตัว setting เราใส่ปุ๊บ
ตัวนี้กี่ตัวนี้เท่าไหร่กี่แสนคะตัวนี้ไม่แพงเออ
ไม่แพงอันเนี้ย
ตัวนี้ไม่
มันไม่มี
ไม่แพงไม่
แพง
เครื่องจักร
แพงไม่แพงมันเป็น
ใช่
เออ
อื
manual
ธรรมดาอ่า
ม
สกรูกับตัวเนี้ยพอปั๊มลงไปปุ๊บปั๊มลงไปแล้วเราก็ต้องมาเชื่อม
อืม
มันก็จะเป็นกล้องสอง
อืม
เนี่ยก็ต้องเชื่อมทุกตัวอย่างเงี้ย
อืมละเอียดมาก
อืม
ละเอียดมากต้องใช้สายตา
อันนี้คือ ear stud push pin stud ที่ไว้ใส่หู
อืม
อันนี้มัน clicker
นี่คืองานเสร็จแล้วใช่ไหมพี่
แล้วไอ้เส้นรอบวงของไอ้เนี่ยมันจะหนากว่า มันจะใส่หูไม่ค่อยได้ แล้วแต่รูหูบางคนมันเล็กมันใหญ่ไม่เท่ากัน
อืม
ใช่ไหม
ก็น่าจะได้ทำให้มันเล็กกว่านี้อันเนี้ย
อ่าฮะ
ที่มันเป็น
ตรงนี้ตรงเสียบเอ้ากุญแจรถอยู่ในกระเป๋าเหรอ หลังจากที่เรานะคะเยี่ยมชมโรงงานนะคะของเจ้าภาพเสร็จแล้วค่ะทุกคนของเจ้าบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะก็เตรียมตัวนะคะกลับบ้านกันอุ้มตั้งใจจริงๆอ่ะจะออกจากนี่ไปตอน 6:30ไม่เกิน 1 ทุ่มนะคะแต่ตอนนี้นะคะทุกคนคะมัน 2 ทุ่มแล้วอีอุ้มนะคะยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยค่ะเราก็เกรงใจเจ้าภาพด้วยนะคะเขาก็ลูกหลานเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะ แล้วเราก็แบบมีความรู้สึกว่าเกรงใจเขาแหละเราก็เลยอ่ะรีบกลับนะคะก็เก็บสัมภาระกันค่ะอุ้มใช้เวลาในการขับนะคะจริงๆแล้วมันน่าจะ3ชั่วโมงค่ะทุกคนแต่ว่ายังไงเสียเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าอุ้มนะคะกับพี่ออมจะถึงบ้านกี่โมงกี่ยามแล้วก็ตามที่บอกสวไม่อยู่บ้านนะคะทุกคนยานอชไปเยอรมันนะคะ เพราะว่าแกจะไปรับนะคะเมียเก่านะคะของแกนะคะกับสามีของเขานะคะมาเยี่ยมชมนะคะมาเยี่ยมเราที่เซอร์เบียครั้งแรกนะคะแล้วเมียเก่าของสวนะคะก็จะมาเซอร์เบียในรอบ35 ปีค่ะทุกคน <laughs> มาในรอบ35 ปีมาเซอร์เบียนะคะแล้วก็ เขายังไงล่ะเขาก็อยากมาดูว่าเราอยู่ยังไงนะคะถึงเขาเลิกกันไปหลายสิบปีแล้วแต่ว่าเขาก็ยังมีความห่วงใยนะคะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะเป็นอะไรที่แบบมันทำให้จิตใจเรารู้สึกว่าเนี่ยนะการใช้ชีวิตมันก็มีแค่นี้เองค่ะทุกคนมีเพื่อนที่ดีมีครอบครัวที่ดีก็แค่นี้นะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป แคร์หรือสนใจความรู้สึกของคนอื่นมากมาย เอาแค่คนในครอบครัวที่เขาเข้าใจเราไม่กี่คนก็พอแล้วค่ะ
เอาหน้าออก ไปลูก ชนถอยหลังไป แอะลูก อ๋อ
ยี่ดอก เป็นหมาที่แบบ มาอยู่ตั้ง2 วันแล้ว มาอยู่ตั้ง2 วันแล้วนี่คือยังไม่คุ้นกันอีกเหรอคะ เราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคนคะมาค่ะเก็บสัมภาระกลับบ้านกันเนาะ
ไม่มันเห่ารถ นางเห่ารถ นางไม่เห่า
อันนั้นกิ่งกุหลาบของเรานะใส่ไปด้วยกันเลยค่ะ
ได้เหรอ
ใช่ค่ะ ไปลองดูเผื่อมันจะขึ้นเป็นกรรมกรก่อน กรรมกรก่อนได้แต่เช้าเลย ได้อยู่ไหม
ได้ค่ะ
อุ้ยมันแบบนั้นมันจะอันตรายไหมพี่อ๋อ
จริงเหรอ
ถ้าหนูเบรกไปนี่ไข่นี่
ได้เดี๋ยวเอาไว้ตรงที่พักขา
นี่ ตรงข้างหลังหนูเนี่ย
ก็ได้เดี๋ยวอ้อมเอาเบาะไปอีกหน่อย
เออใช่ไหมหรือว่าตรงนี้ได้ไหมเอามาตรงนี้ดูสิ
ดีกว่าไหม ได้
เออ เออเออโอเคให้มันมั่นคงหน่อยเห็นไหม
ไป
นี่โอเคเนาะ
นะคะ
เนี่ยอย่างน้อยมันก็ไป เวลาเราเนี่ยพี่อ้อมก็ดูหน่อยอะไรเงี้ย
เบรกนะ
ใช่เนี่ยมันก็แน่นเห็นไหมมันก็อยู่ หนูก็แบบเอาเศษออกมาโอเค เต็มคันรถกี่กิโลคะ40 กิโล
40ใช่
40 กิโลค่ะ
40 กิโล
วางทับอีกชั้นหนึ่งได้เนาะ
ได้ค่ะ
ได้เนาะ40 กิโลค่ะเราซื้อกลับบ้านนะคะแบ่งกันหลายครอบครัวค่ะ
ได้หลายครอบครัวมาก
ใช่ทีละชั้น เหมือนเราจะไปขายตลาดนัดเลยอะพี่อ้อม้
โอ
เหมือนแบบว่ามารับของสดๆจากสวนไปขายตลาดนัดเลยนะคะ
จริง
เออ
มันอยู่ติดพื้นมันอยู่ติดพื้นเอาไม่ได้
เอาเลย
เออ
อยู่ติดพื้นตรงเนี้ย หรือพี่อ้อมไปอาบน้ำก่อน แกนวดเลยไหมนวดเลยใช่ไหมเออไปนวดตรงนั้นเลยเหรอ
เออก็นะแบบเรานวดอ่ะ
แค่แบบเล่นๆแบบรีแลกซ์เฉยๆโอเค
เออใช่แบบเนี้ยแบบ บาลัย
อืม
อื้อหือ
เหมือนแบบจะขายตลาดนัดเลยคุณ
สวยงาม รถก็น่ารักน่ารัก
ขนค่ะขน เขาบอกว่าอยู่ได้ประมาณ10 วัน8 ถึง 10 วันนะคะ ถ้าอยู่ในตู้เย็นนี่ อันนี้ที่เขาเก็บเมื่อวานเก็บวันนี้ตอนเช้า โอ้แล้ว ฟินแล้วได้มาแบบบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเซาะกาวอย่างเงี้ยฟินแล้วเนาะ เขารู้อีกนะว่าต้องตั้งแนวนอนนะเขาเก่งแล้วนะ เขาเก่งแล้วนะ เออ เรียกว่าเราแบบ ขับรถมา3 ชั่วโมงแล้วเราก็ใจสู้มากเลยนะ
ว่า
มองไม่เห็นหรอกมืด
ไม่ เห็น
เอาแต่แบบข้างๆพอ
เออ
น่ามัวแต่จะถ่ายคลิปไปชนตูดเขา เราก็ขับช้าเกินไปไหมอ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายตรงนั้นก็ได้พี่อ้อมตรงจ่ายตังค์อ่ะ
พอขับมาเรื่อยๆค่ะทุกคนระหว่างทางฝนตกหนักมาก คือไม่สามารถที่จะขับเร็วได้นะคะ เกิน100เลยค่ะทุกคน แล้วก็ต้องขับระวังมากๆเลย เพราะว่า พอฝนตกหนักใช่ไหม เราก็จะมองไม่เห็นนะคะ รถยนต์คันที่เขาขับก่อนเราก็คือต้องระวังจริงๆเลยเนาะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะวันนี้จะถึงบ้านกี่โมงกี่ยามกันเนี่ยค่ะทุกคน พอขับไปเรื่อยๆค่อยๆขับไปเนาะ มันก็ถึงบ้านนั่นแหละ มันถึงบ้านนะคะ ก็แวะจ่ายค่าผ่านทางก่อนค่ะทุกคนที่เซอร์เบียนะคะ เขาก็จะมีด่านคล้ายๆบ้านเราเลยนะคะ ก็คือเวลาคุณขึ้นมอเตอร์เวย์มา คุณก็จะได้รับบัตรนะคะ ทุกคนเป็นบัตรผ่านมอเตอร์เวย์เนาะ พอช่วงที่เราออกจากมอเตอร์เวย์นะคะ ก็คือเมืองเราอยู่ตรงไหนเราก็ออกตรงนั้นค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จ่ายค่าผ่านทางก็จะมีพนักงานเขารอเก็บตังค์นั่นแหละ เหมือนบ้านเราเป๊ะเลยค่ะ ก็กี่บาทกี่บาทก็ว่าไปแต่มอเตอร์เวย์ที่เซอร์เบียเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาแพงนะคะทุกคน จากบ้านพี่ตุ๊กมาบ้านอุ้มเนี่ยก็คือ 720 ดีนาร์นะคะ
ตกราวๆนะคะ 170 บาทนะคะทุกคนเที่ยวเดียวนะ แล้วมันไม่ได้มีแค่มอเตอร์เวย์นะคะ ทางเดียวที่เราขับนะคะ เราต้องผ่าน 2 รอบค่ะ ดังนั้นก็ไปกลับมอเตอร์เวย์เนี่ยก็ 300 นะคะ ทุกคนก็รวมไปกลับก็ 600 กว่าบาทเลยนะคะ เฉพาะค่ามอเตอร์เวย์ค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไปหาประสบการณ์ มันไม่มีประสบการณ์ที่ไหนที่จะมาอัญเชิญให้เรานะคะ ใส่พานมาให้เราหน้าบ้าน แล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันเป็นประสบการณ์ใหม่ของเธอนะ เธอลองฉันสิ มันไม่ใช่ค่ะทุกคน ประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันต้องยอมนะคะ ต้องกล้านะคะ มีความกล้าที่จะก้าวขาออกไปจากเขาเรียกว่า safe zone ของเราค่ะทุกคน กล้าที่จะก้าวขาออกไปนอกรั้วบ้านของเรานะคะ ไม่ว่าจะ ประสบการณ์อะไรก็ตามแล้วแต่ค่ะทุกคน ในรั้วบ้านของเราอ่ะ มันก็เป็นในรั้วบ้านของเราเนาะ เป็นพื้นที่อบอุ่นของเรา แต่นอกบ้านอ่ะมันคือประสบการณ์ ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็ออกไปหาสิ่งนั้นค่ะทุกคน อยู่กับที่อ่ะ รับรองว่าไม่มีประสบการณ์ใหม่เกิดขึ้นแน่นอนเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ กระเป๋าเสื้อผ้า ปิดก่อนนะคะ หลังจากที่โยนพี่อ้อมทิ้งลงข้างทางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ <laughs> กลับบ้านกันค่ะ ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนนะคะ ใครเลยยินนะ ดิ่งดะดิ่งดิ่งดะดิ่งดิ่งดิ่งดะดิ่งดิ่งดะดิ่งดะดะดิ่งดะดะดิ่งดะดิ่งดะดิ่งดิ่ง ค่ะทุกคนค่ะ อุ้มมาถึงบ้านเรียบร้อย โอ้ย สวยังอยู่เยอรมันอยู่นะคะ อุ้มมาถึงบ้านแล้วค่ะ ใช้เวลาในการขับรถจริงๆแค่ 3 ชั่วโมงค่ะทุกคน 3 ชั่วโมงเองนะคะ ไม่ถึง 3 ชั่วโมงดีด้วยซ้ำไปค่ะ ค่ะทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ อะไรหนูจะดูอะไรหนูจะดูอะไร เชอรี่ค่ะ นะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ งั้นเลยค่ะ แม่กี แม่กี มาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ เที่ยงคืนพอดีค่ะ แต่จริงๆเรามาถึงก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ก็แวะเอาของไปส่งให้พี่กล่อมนะคะ แกฝากซื้อของด้วยเนาะ ขายเป็ดนะคะ ฝากซื้อเชอรี่ แล้วก็ไปฝาก <laughs> แล้วก็ไปส่งพี่อ้อมค่ะ ทุกคนก็วนเวียนอยู่ตรงนี้ประมาณ 40-50 นาทีนะคะ ก็เลยมาถึงบ้านช้านิดนึง แต่จริงๆอุ้มขับรถเร็วนะคะ ขับรถเร็วค่ะทุกคนค่ะนะคะ 3 ชั่วโมงเนาะ ก็มาถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพค่ะ แม็กกี้ ส่วนสวนะคะก็มาถึงอาจจะพรุ่งนี้สายๆหรือว่าเป็นพรุ่งนี้ บ่ายๆค่ำๆไปเลยค่ะทุกคนนะคะก็ คือแกไปนอนเยอรมันถ้าวันนี้ก็เป็นนอนหนึ่งคืนนะคะแต่เมื่อวานก็คือเป็นคืนที่แกขับรถไปใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็ขอนอนเอาแรงหนึ่งคืนนะคะเขาก็พรุ่งนี้เช้าเขาก็จะลุกขับมาแต่เช้าค่ะแล้วก็ <laughs> อุ้มก็อยู่นะคะกับเด็กๆไปก่อนค่ะวันนี้พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันค่ะก็ <laughs> อยู่แบบชิลๆไปค่ะทุกคนเก็บบ้านรอแขกนะคะเพราะว่าคราวนี้ค่ะทุกคนเมียเก่าสวนะคะกับ สามีของนางจะมาเยี่ยมเราที่เซอร์เบียด้วยค่ะอุ้ยจะมาเยี่ยมเราด้วยค่ะเป็นครั้งแรกนะคะทุกคนค่ะก็เดี๋ยว มีอะไรเดี๋ยวอุ้มจะมาอัปเดตนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับ การติดตามเฮ้เฮ้เฮ้ลตี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับทริปนี้ค่ะทุกคนเก็บเชอรี่เนาะก็เป็นคลิปที่สนุกมากสนุกจริงๆค่ะทุกคนแล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้รู้จักเพื่อน ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีมากๆเลยค่ะทุกคนมีโอกาสก็ปีหน้าอาจจะไปอีกนะคะแต่ก็คืออาจจะไปอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะอุ้มก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะคอมเมนต์ดีๆนะคะสำหรับการไลฟ์สดของวันก่อนที่อุ้มไลฟ์สดไปนะคะก็คือเน็ตมันไม่ดีอุ้มไม่มีอินเทอร์เน็ตอุ้มก็เชื่อมเน็ตนะคะกับพี่ออมแล้วเน็ตเขาช้าค่ะทุกคนแล้วเราไปอยู่แบบ หมู่บ้านเล็กๆนะคะทุกคนแบบอยู่แบบเซาะกาวมากมันก็เลยสัญญาณเน็ตมันไม่ดีก็เลยทำให้การไลฟ์สดของอุ้มมันไม่ชัดเลยค่ะทุกคนอุ้มต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ง่วงนอนค่ะทุกคนง่วงนอนไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาจัดการนะคะอุปกรณ์สัมภาระที่อยู่ในรถค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ Good night ค่ะบ๊ายบายไปค่ะ เอาโคล่ากับลอตตี้ไปนอนข้างในส่วนสามทหารเสือนี่ก็ นอนนอกบ้าน